โลกคือที่เดียวเท่าที่เรารู้ในจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้นะคะ ที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ และก็มีน้ำในสถานะของเหลวบนพื้นผิว ซึ่งเป็นเรื่องที่แบบว่าไม่ธรรมดาเลยจริง ๆ ค่ะ เอาละค่ะ มาเริ่มต้นกันที่จุดกำเนิดเลยดีกว่า ภาพที่ข้อมูลวาดให้เราเห็นก็คือ โลกก่อตัวขึ้นมาเมื่อราวๆ4.5 พันล้านปีก่อน จากพวกเศษฝุ่นแล้วก็ก๊าซในยุคแรก ๆ ของระบบสุริยะเลยค่ะ แล้วดวงจันทร์ล่ะคะ เรื่องนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะคะ ทฤษฎีที่แบบว่าได้รับการยอมรับมากที่สุดก็คือ Giant Impact ลองนึกภาพตามนะคะ วัตถุขนาดประมาณดาวอังคารชื่อเทียเนี่ย พุ่งเข้าชนโลกในยุคเริ่มแรกเลย เศษซากจากชนครั้งมโหฬารนั้นก็ค่อยๆ รวมตัวกันกลายเป็นดวงจันทร์บริวารของเรานั่นเองค่ะ พอโลกเริ่มเย็นลงนะคะ กิจกรรมจากภูเขาไฟก็ปลดปล่อยก๊าซออกมามากมายเลย สร้างเป็นชั้นบรรยากาศ แล้วก็มหาสมุทรขึ้นมา เคราะห์น้อย ดาวหาง ที่พุ่งชนโลกในยุคนั้นก็ได้ค่ะ และที่น่าทึ่งมากๆเลยก็คือ ภายในพันล้านปีแรก สิ่งมีชีวิตก็เริ่มต้นขึ้นในมหาสมุทรค่ะ สิ่งมีชีวิตยุคแรก ๆ นี่แหละค่ะ ที่เป็นตัวเปลี่ยนเกมครั้งใหญ่เลย โดยเฉพาะเมื่อพวกมันเริ่มผลิตออกซิเจนออกมานำไปสู่สิ่งที่เรียกว่าเหตุการณ์ออกซิเดชันครั้งใหญ่ หรือ Great Oxidation Event ซึ่งเปลี่ยนองค์ประกอบของบรรยากาศโลกไปแบบสิ้นเชิงเลยนะคะ แล้วก็ปูทางให้กับสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนมากขึ้นด้วย ทีนี้ลองมาดูรูปร่างหน้าตาแล้วก็ลักษณะทางกายภาพของโลกเรากันบ้างนะคะ ในบรรดาดาวเคราะห์หินทั้งหลายเนี่ย โลกเรานี่ใหญ่แล้วก็หนาแน่นที่สุดเลยนะคะ รูปทรงก็ไม่ใช่ทรงกลมไปเป๊ะนะคะ แต่จะแบบว่าป่องตรงกลางนิดๆแถวๆเส้นศูนย์สูตร เส้นรอบวงก็ประมาณ 40,000 กิโลเมตรค่ะ พื้นผิวโลกก็มีความหลากหลายสุดๆเลย ลองคิดดูสิคะ เรามียอดเขาเอเวอเรสต์ที่สูงเสียดฟ้าเกือบ 9 กิโลเมตร ขณะเดียวกันก็มีร่องลึกมาเรียนาที่ดำดิ่งลงไปเกือบ 11 กิโลเมตร จากระดับน้ำทะเล โอ้โห ความแตกต่างนี้มันช่างน่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ พื้นที่ส่วนใหญ่ของโลกหรือราวๆ71%เนี่ย คือมหาสมุทรค่ะทำให้โลกได้สมญาว่าเป็นดาวเคราะห์สีน้ำเงินหรือ Water World นั่นเอง ส่วนที่เหลืออีก 29%ก็คือแผ่นดินทั้งทวีปแล้วก็เกาะต่างๆ ค่ะ แต่ว่าพื้นผิวเหล่านี้ไม่ได้อยู่นิ่ง ๆ นะคะ มันวางอยู่บนสิ่งที่เรียกว่าแผ่นเปลือกโลกหรือ tectonic plates ซึ่งเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาอย่างช้า ๆ เลยค่ะ การเคลื่อนที่นี่แหละค่ะ ที่เป็นต้นกำเนิดของเทือกเขา การระเบิดของภูเขาไฟแล้วก็ปรากฏการณ์แผ่นดินไหวที่เราคุ้นเคยกันดี แล้วถ้าเรามองลึกลงไปใต้เปลือกโลกล่ะคะ จะเจออะไรบ้าง โครงสร้างภายในก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยค่ะ ใจกลางสุดเลยคือแก่นโลกชั้นในที่เป็นของแข็ง ถัดออกมาก็เป็นแก่นโลกชั้นนอกที่เป็นโลหะเหลวหนืดๆหน่อย การไหลวนของโลหะเหลวตรงนี้เองค่ะ ที่สร้างสนามแม่เหล็กโลกขึ้นมา ซึ่งสำคัญมากๆเลยนะคะ เปรียบเสมือนกรอบป้องกันโลก จากลมสุริยะ แล้วก็รังสีอันตรายต่างๆ จากอวกาศ ชั้นถัดมาก็คือเนื้อโลกหรือ mantle ที่มีสถานะคล้ายๆ หินหนืด และชั้นนอกสุดเลยก็คือเปลือกโลกหรือ crust ที่เราอาศัยกันอยู่นี่แหละค่ะ ห่อหุ้มทั้งหมดนี้ไว้ก็คือชั้นบรรยากาศค่ะ ที่ประกอบด้วยไนโตรเจนประมาณ 78%แล้วก็ออกซิเจนอีก 21%เป็นหลัก ยังมีไอน้ำที่ก่อตัวเป็นเมฆ แล้วก็มีก๊าซเรือนกระจก อย่างเช่นคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งช่วยรักษาอุณหภูมิเฉลี่ยบนพื้นผิวโลกไว้ที่ประมาณ14.76 องศาเซลเซียสทำให้โลกเรามีน้ำในสถานะของเหลวได้นะคะ ชั้นโอโซนก็ทำหน้าที่สำคัญมาก ๆ ในการกรองรังสีอัลตราไวโอเลตจากดวงอาทิตย์ ส่วนความแตกต่างของพลังงานแสงอาทิตย์ที่โลกได้รับในแต่ละพื้นที่เนี่ย ก็เป็นตัวขับเคลื่อนให้เกิดลมฟ้าอากาศ แล้วก็รูปแบบภูมิอากาศที่หลากหลายบนโลกเราค่ะ การเคลื่อนที่ของโลกในอวกาศก็มีจังหวะของมันเองนะคะ โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ครบ 1 รอบ ใช้เวลาประมาณ 365.25 วัน หรือที่เราเรียกว่า 1 ปีนั่นเอง โดยมีระยะห่างเฉลี่ยจากดวงอาทิตย์ราวๆ 150 ล้านกิโลเมตร หรือ 1 หน่วยดาราศาสตร์ AU ค่ะ ขณะเดียวกันโลกก็หมุนรอบตัวเองไปด้วยนะคะ ใช้เวลาประมาณ 23 ชั่วโมง 56 นาที แต่จุดที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ แกนหมุนของโลกเราเนี่ยไม่ได้ตั้งตรงนะคะ แต่เอียงทำมุมประมาณ 23.4 องศา การเอียงนี้เองค่ะ ที่เป็นสาเหตุหลักของการเกิดฤดูกาลต่างๆ บนโลกเรา และแน่นอนค่ะ ไฮไลท์สำคัญที่สุดเลยที่ทำให้โลกเราโดดเด่นจากดาวเคราะห์ดวงอื่น ๆ ที่เรารู้จัก ก็คือการเป็นบ้านของสิ่งมีชีวิตค่ะ ข้อมูลที่เรามีเนี่ยตอกย้ำเลยว่าโลกคือสถานที่เดียวที่ยืนยันได้ว่ามีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ก็วิวัฒนาการ ปรับตัวแล้วก็เปลี่ยนแปลงโลกมานับพันล้านปีเลยนะคะ ก่อให้เกิดความหลากหลายทางชีวภาพที่แบบว่าน่าทึ่งมาก ๆ ในระบบนิเวศ หรือไบโอมต่างๆ ทั่วโลก ซึ่งปัจจัยอย่างละติจูด ความสูงหรือว่าความชื้น ก็มีผลต่อรูปแบบของสิ่งมีชีวิตที่เราพบเจอแตกต่างกันไปค่ะ แต่ในยุคปัจจุบันนะคะ กิจกรรมของมนุษย์ก็ส่งผลกระทบอย่างมากเลย ทั้งเรื่องการใช้ทรัพยากร การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ มลภาวะต่างๆ และที่น่าเศร้าก็คือการสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ ซึ่งเป็นประเด็นที่ข้อมูลชี้ให้เห็นถึงความเปราะบางของระบบนิเวศโลกเราจริง ๆ ค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ ข้อมูลเหล่านี้ฉายภาพให้เราเห็นว่า โลกเป็นระบบที่ซับซ้อน มีพลวัตแล้วก็เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอเลยค่ะ การมีอยู่ของน้ำในสถานะของเหลว ชั้นบรรยากาศที่เหมาะสม สนามแม่เหล็กที่คอยปกป้อง แล้วก็กิจกรรมทางธรณีวิทยาที่ไม่หยุดนิ่ง ทั้งหมดนี้ผสมผสานกันอย่างลงตัวแบบน่าอัศจรรย์มากๆทำให้โลกเป็นบ้านที่เอื้อต่อการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตได้อย่างที่เป็นอยู่นี่แหละค่ะ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ลองมองไปในอนาคตที่ไกลมากๆดูนะคะ ข้อมูลทางดาราศาสตร์บอกเราว่า ในอีกราวๆ 5,000 ล้านปีข้างหน้า ดวงอาทิตย์ของเราจะเริ่มเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของชีวิตแล้วค่ะ มันจะขยายตัวใหญ่ขึ้น กลายเป็นดาวยักษ์แดง ซึ่งมีโอกาสนะคะที่จะกลืนกินดาวเคราะห์ชั้นในรวมถึงโลกของเราด้วย หรืออย่างน้อยที่สุดก็จะเปลี่ยนแปลงสภาพบนโลกเราไปจนหมดสิ้นเลยค่ะ นี่อาจจะเป็นข้อคิดที่ชวนให้เรามองเห็นภาพที่ใหญ่ขึ้น ถึงชะตากรรมของดาวเคราะห์บ้านเรา ในวงจรของเอกภพอันไพศาลนะคะ